สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Benji the Hunter เบนจี้ถูกคลื่นซัดมาติดเกาะเพียงลำพัง มันต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางสัตว์ป่านักล่า และยังต้องเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นให้กับเหล่าลูกเสือกำพร้าที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เบนจี้เป็นสุนัขแสนรู้ และมีเรื่องโด่งดังผ่านรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ แต่ในระหว่างการถ่ายทำหนังบนเรือประมง จู่ๆเรือก็โดนพายุพัดล่มกลางทะเล เบนจี้นั้นถูกคลื่นซัดออกไปไกล ก่อนจะหายตัวไปโดยไม่มีใครทราบเบาะแส ทางด้านของแฟรงค์ผู้เป็นเจ้าของ เขารู้ดีว่าโอกาสรอดของเบนจี้มันมีน้อยมาก เพราะคลื่นทะเลมันแรงกว่าครั้งไหนๆยังไงก็ตามเขายังไม่ถอดใจ และยังใช้เฮลิคอปเตอร์ค้นหาเบนจี้ตามแนวชายฝั่ง วันต่อมาเจ้าหมาก็ถูกคลื่นซัดมาติดเกาะไม่ไกลจากชายฝั่ง ระหว่างที่นอนอยู่หลังพุ่มไม้ มันก็ได้เจอกับเสือภูเขาเพศเมียที่เดินอยู่บนโขดหิน ยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อ นายพรานก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเหนี่ยวไกไปที่เสือตัวนั้นทำให้มันได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก โดยมีเบนจี้ตามไปดูอาการอย่างน่าตื่นตระหนก ในตอนนั้นมันเข้ามาเลียแผลให้เจ้าเสือ และพยายามลากเจ้าเสือไปให้ไกลจากนายพราน ทว่ามันก็โดนนายพรานไล่ ระหว่างนั้นมันทำได้แค่จ้องมองร่างเสือภูเขาที่โดนนายพรานอุ้มออกไป จากนั้นเบนจี้จึงเดินลึกเข้าไปในป่า แล้วไล่ตามเสียงเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างรีบร้อน น่าเสียดายที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมันเลย มันจึงเดินต่อไปอีกหน่อย จนได้เจอกับลูกเสือภูเขาน้อยทั้งสี่ที่กำลังรอคอยแม่ของมันกลับมา ซึ่งแม่ที่ว่านั้นก็เป็นเสือตัวเดียวกับที่โดนยิงตายไปเมื่อครู่ เบนจี้จึงมองเสือกำพร้าอย่างทำอะไรไม่ถูก มันจ้องลูกเสือตัวหนึ่งที่เดินออกมาจากร่องหิน ก่อนจะคาบไอ้ตัวเล็กกลับไปไว้ที่เดิม เบนจี้เห่าลูกเสือ ราวกับจะบอกว่าห้ามออกไปจากตรงนั้น แต่เอาเข้าจริงๆ มันก็ห้ามลูกเสือจอมซนไม่ได้ เลยปล่อยให้พวกเด็กๆขึ้นมาปีนป่ายอยู่บนตัวอย่างนั้น ไม่ทันไรก็ได้เวลากินอาหารของลูกเสือ เบนจี้จึงคาบผลไม้ไปให้พวกมันทว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อ เด็กๆไม่ชอบกินผลไม้ เบนจี้ที่เห็นกระต่ายวิ่งผ่านมาพอดี มันจึงกระโดดตามไปจับเอามาให้ลูกเสือกิน หนึ่งหมาหนึ่งกระต่ายวิ่งไล่กันอยู่สักพัก และแล้วเบนจี้ก็เจอกระต่ายที่กำลังหลบตัวสั่นอยู่ในโพรง ซึ่งอันที่จริงแล้วมันจะคาบมาตอนนั้นเลยก็ได้ ทว่าเจ้าหมาก็เปลี่ยนใจเมื่อเห็นแววตาหวาดกลัวของสัตว์ตัวเล็ก และในจังหวะนั้นมันก็บังเอิญไปเจอกับบ้านเจ้าของนายพรานพอดี เห็นแบบนั้นเบนจี้จึงย่องไปขโมยไก่ที่ถูกแขวนเอาไว้หน้าบ้านมาตัวหนึ่ง ก่อนจะส่งให้ลูกเสือที่กำลังหิวโหย ส่วนมันก็กินผลไม้อยู่ข้างๆแทน ในตอนนี้เบนจี้จึงกลายเป็นพี่เลี้ยงเดี่ยวของลูกเสือ มันคอยระวังภัยให้พวกเด็กๆตลอดทั้งคืน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีลูกเสือตัวหนึ่งที่ดื้อกว่าใครเพื่อน มันชอบแอบออกมาวิ่งข้างนอกอยู่ตลอดเวลา เบนจี้จึงเกิดไอเดียบางอย่าง ในวันรุ่งขึ้น มันจึงวิ่งไปคาบก้อนหินจำนวนหนึ่ง มาก่อเป็นกำแพงไม้ให้ลูกเสือออกมาเพ่นพ่านไม่ได้ จากนั้นก็คิดจะกลับไปขโมยไก่ที่บ้านของนายพรานอีกครั้งโดยที่เบนจี้ไม่รู้เลยว่านายพรานจะแอบดักรออยู่เขาหาจังหวะตอนที่มันเผลอจับเบนจี้ล่ามเชือกไว้กับต้นไม้เพื่อเตรียมส่งมันกลับไปหาเจ้าของที่กำลังประกาศตามหามันระหว่างที่นายพรานเข้าไปในบ้านเจ้าหมาแสนรู้เขาพยายามดึงเชือกออกกระทั่งมันหยุดชะงักเมื่อเห็นหมาป่าสีดำเดินมุ่งร้ายมาทางนี้โชคดีที่นายพรานออกมาก่อนที่จะได้ทำอะไรแต่นายพรานก็กลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งเปิดโอกาสให้เจ้าหมาเข้ามาอีกรอบและในจังหวะนั้นเบนจี้ที่เตรียมแผนรับมืออยู่แล้วโดยการเดินลับๆไปมาให้เชือกพันถังน้ำต้มเดือดและรอจังหวะที่หมาป่าวิ่งเข้ามาหาทำให้ถังน้ำสาดใส่มันเข้าไปเมื่อเกิดเสียงดังจากนอกบ้านนายพรานจึงออกมาทันทีในตอนนั้นเขาใช้ปืนยิงไล่หมาป่าพร้อมกับปลดเชือกที่พันยุ่งเหยิงให้กับเบนจีหลังจากเป็นอิสระเบนจีก็ได้แกล้งเป็นเด็กดีอยู่นิ่งๆอาศัยตอนนายพรานเผลอพุ่งตัวออกไปคาบไก่และวิ่งหนีมาทันทีระหว่างทางมันได้เจอกับเสือภูเขาและลูกของมันที่กำลังพักผ่อนเบนจีนั้นใจกล้าเข้าไปหาแม่เสือเพื่อส่งสัญญาณให้ตามไปหาลูกเสือที่โดนทิ้งทว่าเจ้าแม่เสือก็ไม่เข้าใจการกระทำของเจ้าหมามันเลยใช้มือตะปบไล่เบนจี้ออกไปและเมื่อสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเบนจี้จึงวิ่งไปคาบลูกเสือมาให้แม่เสือดูแทนแต่ก่อนที่มันจะทำสำเร็จแม่เสือก็ตกใจเสียงเฮลิคอปเตอร์จนวิ่งหนีออกไปซะก่อนในตอนนั้นเองที่เบนจี้เห็นแฟรงค์อยู่บนหอถ้าเดินไปอีกนิดเดียวมันก็จะได้กลับไปบ้านขณะเดียวกันมันหันกลับไปมองลูกเสือกำพร้าและมันก็คิดอยู่ไม่นานแล้วก็ตัดสินใจว่ามันจะอยู่ดูแลลูกเสือก่อนดีกว่าจากนั้นเบนจี้ก็ให้พวกเด็กๆไล่ตามแม่เสือไปเรื่อยๆพวกมันเดินต้มเตี้ยมตามหลังมาแสนรู้โดยมีหมาป่าซุ่มมองอยู่ไกลๆทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้โผล่มาเหนือศีรษะเสียงดังของเครื่องยนต์ไล่หมาป่าออกไปส่วนเบนจี้ก็เข้าไปหลบในมุมป้องกันไม่ให้แฟรงค์เห็นวันต่อมาหมาป่าก็ไม่ยอมเลิกลามันจะกินเนื้อเบนจี้เป็นอาหารให้ได้นั่นเลยทำให้มันแอบเข้าไปหาก่อนจะวิ่งต้อนเบนจี้ไปทั่วป่าและด้วยไหวพริบของเจ้าเบนจี้จึงทำให้มันรอดกลับมาได้จากนั้นเจ้าหมาก็พาลูกเสือออกเดินทางต่อคราวนี้มันไปเจอกับพี่หมีตัวมหึมาเข้าให้เบนจี้จึงค่อยๆพาเด็กๆเข้าไปหลบซ่อนหลังพุ่มไม้แต่ทว่าในตอนนั้นก็ดันมีลูกเสือตัวหนึ่งทำตัวห้าวดองวิ่งเข้าไปขู่พี่หมีซึ่งพอรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้มันก็ดันวิ่งไปซ่อนที่เดิมเบนจี้ที่เห็นอย่างนั้นเลยออกมาจากที่ซ่อนและเบี่ยงความสนใจจากพี่หมีก่อนจะสับขาวิ่งล่อไปอีกทางยังไม่ทันจะได้พักหายใจเบนจี้ก็ดันเจอกับหมาป่าซึ่งเป็นคู่อริเก่าอีกทางซึ่งในจังหวะนั้นเจ้าหมาแสนรู้ก็เลยคิดแผนบางอย่างออกมันวิ่งล่อให้หมาป่าไปเจอกับพี่หมีจากนั้นก็ปล่อยให้ทั้งคู่ไล่ล่ากันเองต่อมาเบนจี้ก็พาเหล่าลูกเสือข้ามแม่น้ำต่อผ่านป่าลึกเข้าไป มันก็ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์จอดลงไม่ไกลนัก ซึ่งมันก็เป็นแฟรงค์ที่ลงมาเรียกเบนจี้ข้างล่าง เจ้าหมาได้แต่มองเจ้านายตาละห้อย แต่ก็จำใจไม่วิ่งเข้าไปหา เพราะมันได้แต่คิดว่า ถ้าหากไม่มีมันแล้ว เจ้าลูกเสือพวกนี้จะอยู่อย่างไร มันจึงยืนมองจนฮอบินออกไป ก่อนที่สัญญาณอันตรายใหม่จะปรากฏขึ้น เมื่ออินทรีตัวหนึ่งไม่รู้ที่มา ได้บินโฉบลงมาคว้าลูกเสือตัวหนึ่งไป โดยที่เบนจี้ช่วยไว้ไม่ทัน ไม่นานอินทรีก็กลับมาล่าเหยื่ออีกครั้งหมาแสนรู้เลยเห่าไล่มันสุดกำลัง จนนกยอมล่าถอยออกไป เท่ากับว่าตอนนี้เหลือลูกเสือแค่3ตัวเท่านั้น เบนจี้จึงพาลูกเสือออกเดินทางต่อ ทว่ามันก็คลาดกับแม่เสืออยู่ตลอดเวลาหมาแสนรู้ก็เลยทิ้งลูกเสือที่เดินช้าเอาไว้ ก่อนจะตามแม่เสือไปตัวเดียว พอเจอเป้าหมาย มันก็เห่าใส่ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้แม่เสือไล่ตามมันไปหาเด็กๆ แต่ครั้งนี้เบนจี้กลับทำพลาด มันวิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ โดยไม่รู้ว่าข้างหลังนั้นเป็นผาอีกที ทำให้เจ้าหมาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด และหลังจากที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ มันก็ไม่เจอกับแม่เสืออีกแล้ว เบนจี้เลยกลับไปหาลูกเสือที่ซ่อนเอาไว้ ในตอนนั้นมันต้องเผชิญหน้ากับหมาป่าคู่อริคนเก่า ที่อยากจะกินลูกเสือ โชคดีที่มันเข้าไปกินไม่ได้ เพราะเบนจี้คอยขัดขวาง เจ้าหมาป่าที่โมโหหนัก เลยสับขาไล่เบนจี้ทันที ฝั่งหมาแสนรู้ก็ได้หลอกล่อหมาป่า ให้ไปทางหน้าผาที่มันเกือบจะตก จนในที่สุดเจ้าหมาป่าก็ตกลงไปตามแผนที่วางเอาไว้ จากนั้นเบนจี้ก็ได้สำรวจเส้นทางป่า และคาดการณ์ได้ว่า แม่เสือจะต้องเดินผ่านเส้นทางข้างบน มันจึงคาบลูกเสือขึ้นไปบนเขาสูงชัน ซึ่งมันเป็นทางลัดที่จะไปดักแม่เสือได้ทันเวลา เบนจี้ใช้ความพยายามอย่างมาก ในการพาลูกเสือขึ้นมาทีละตัวจนครบ ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกัน ที่แม่เสือเดินผ่านขึ้นมาเจอเบนจี้ ตอนนั้นหมาและเสือต่างจ้องมองกันและกัน แม่เสือที่เห็นลูกเสือทั้งสามก็เริ่มเข้าใจการกระทำทั้งหมดของเบนจี้ มันจึงแสดงท่าทีเป็นมิตร พร้อมกับเดินมาเลียลูกเสือกำพร้า และยอมให้พวกมันกินนม และนี่ก็นับว่าเป็นการจบภารกิจของเบนจี้อย่างสมบูรณ์หมาแสนรู้ได้มองลูกเสือเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่มันจะเดินไปที่ยอดผา เพื่อรอเฮลิคอปเตอร์มารับ และหนังก็ได้ตัดจบลง และภาพยนตร์เรื่องนี้คือเรื่องราวมิตรภาพอันน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์ และความเสียสละของเบนจี้หมาจิตใจดีที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่อันใหญ่หลวง และสุดท้ายความพยายามของมันก็ไม่ได้สูญเปล่า ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ